สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสัตว์เลี้ยงแสนน่ารัก
สัตว์เลี้ยงแสนน่ารัก
สำหรับรายการสัตว์เลี้ยงแสนน่ารักนะคะ จะนำเสนอน้องๆในทุกๆวันเสาร์ช่วงเวลา
16 นาฬิกาครับ
ที่เพจ
The All Youth
และนอกจากนี้ก็ยังมีอีกช่องทางซึ่งเป็นช่องทางใหม่ของเราก็คือ YouTube นะคะ มีชื่อว่าอะไรคะ
YouTube The All Church ครับ
ใช่ค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับพี่ๆทั้งสองคนค่ะ พี่ชื่อพี่ฟิล์มค่ะ
และพี่โดนัทครับ พี่สองคนก็มาจาก The All Church ครับ หรือว่า
คริสตจักรบูรณาการค่ะ
ใน EP นี้พบกับสายพันธุ์น้องหมาน่าเลี้ยง part ที่ 1 ครับ
ซึ่ง part ที่1นี้นะคะ พี่ๆจะนำความรู้แล้วก็สายพันธุ์ต่างๆมาแนะนำให้น้องๆรู้จักกัน ซึ่งเป็นสุนัขสายพันธุ์เล็กนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ
เรามาเริ่มทำความรู้จักกับสุนัขพันธุ์เล็กกันค่ะ พันธุ์แรกของเราก็คือพันธุ์ชิวาวาเป็นสุนัขที่มีขนาดเล็กมากๆ แล้วก็มีแหล่งกำเนิดที่รัฐชิวาวาประเทศเม็กซิโกค่ะ โดยปกติชิวาวามักจะเป็นสุนัขที่เงียบสงบไม่ค่อยเห่าส่งเสียงดังหรือว่ารบกวนเว้นแต่จะถูกรบกวนนะคะ หรือว่าทำให้ตกใจจึงจะเห่าเพื่อรักษาที่อยู่อาศัยของตัวเอง นอกจากนี้ก็ยังมีนิสัยที่กล้าหาญมักจะยืนหยัดต่อสู้กับสุนัขตัวอื่นๆ ไม่ว่าจะตัวใหญ่หรือตัวเล็ก แต่ก็มีอัธยาศัยที่ดีกับสุนัขตัวอื่นหรือสัตว์เลี้ยงชนิดอื่นเหมือนกันนะคะ พันธุ์ต่อมาก็คือพันธุ์ปอมเมอเรเนียนค่ะ ปอมเมอเรเนียนเรียกสั้นๆว่าเจ้าปอมนะคะ ชื่อของพันธุ์นี้เนี่ยมาจากพอมเมอเรเนีย ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของประเทศโปแลนด์ แถบประเทศเยอรมนีตะวันออกค่ะ โดยส่วนใหญ่จะมีท่าทางที่ตื่นตัวร่าเริงอยากรู้อยากเห็น แสดงความฉลาดให้ได้เห็นเสมอค่ะ แต่ก็เป็นสุนัขที่ค่อนข้างตกใจง่าย เห่ามาก ยิ่งตัวเล็กยิ่งเห่าเก่งเลยล่ะค่ะ ต่อมาเป็นพันธุ์ชิสุค่ะ ชิสุแปลว่าสิงโต เป็นหนึ่งใน3สายพันธุ์ชั้นสูงเช่นเดียวกับพันธุ์ปักกิ่งแล้วก็พันธุ์ปักนะคะ เป็นสุนัขที่หรูหราเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็หรูหราที่สุดในจักรพรรดิจีนด้วย โดยกล่าวว่าพระทิเบตเนี่ยมอบสุนัขพันธุ์ชิสุให้กับจักรพรรดิจีนเป็นของกำนัลด้วยนะคะ ปกติชิสุจะมีนิสัยที่ดุเห่าเก่งมากแล้วก็เสียงดังค่ะ ดูจะเป็นสุนัขอารมณ์ศิลปินซะด้วย เพราะว่าหลายครั้งพบว่ามันจะไม่ค่อยเชื่อฟังเจ้าของ ถ้ามันไม่อยากทำค่ะ ขี้ประจบด้วย ตื่นตัวตลอดเวลา แล้วก็รักสะอาดเป็นมิตร ทำให้ปรับตัวได้ดีค่ะ ชิสุชอบวิ่งแล้วก็รักความสนุก ซึ่งเจ้าของจำเป็นต้องพามันออกไปวิ่งออกกำลังกายบ้างนะคะ ต่อมานะคะเป็นสายพันธุ์ยอร์กเชียร์เทเรียค่ะ ยอร์กเชียร์เทเรียได้รับการพัฒนาการผสมข้ามพันธุ์เทเรียที่แตกต่างกันหลายๆสายที่มีในช่วงนั้นซึ่งเกิดขึ้นที่มณฑลยอร์กเชียร์ประเทศอังกฤษค่ะ ยอร์กเชียร์เป็นสุนัขที่กล้าหาญไม่ค่อยจะเกรงกลัวต่ออะไร แล้วก็เป็นสุนัขเฝ้าบ้านที่ดีค่ะ เป็นสุนัขที่ไม่เห่าพร่ำเพรื่อโดยไม่มีสาเหตุ ติดเจ้าของจนบางตัวชอบที่จะนอนบนเตียงเดียวกันกับเจ้าของ ถ้าเจ้าของอนุญาตค่ะ เราก็จะเห็นว่าสุนัขพันธุ์นี้นะคะ ก็จะไปโผล่ในหนังของพวกราชวงศ์อังกฤษอยู่บ่อยๆค่ะ ถัดไปเป็นพันธุ์ปั๊กค่ะ ปักมีแหล่งกำเนิดที่ประเทศจีน โดยมีการผสมพันธุ์สุนัขตระกูลแมสทิฟซึ่งเป็นสุนัขท้องถิ่น จากนั้นเจ้าหัวกลมแล้วก็หน้าย่นก็ถูกส่งไปยังฮอลแลนด์ทางเรือการค้าของชาวดัตช์ค่ะ ปักโดยส่วนใหญ่จะมีความฉลาด แต่มักจะดื้อไม่ชอบฟังคำสั่งค่ะ แล้วก็มีนิสัยที่ซนขี้เล่นชอบเล่นกับเจ้าของ แต่ถ้าปล่อยให้อยู่ลำพังมักจะขี้เกียจค่ะ เจ้าของจึงควรเล่นกับปักบ่อยๆ เพื่อเป็นการฝึกแล้วก็ออกกำลังกายไปด้วยนะคะ ถัดมาคือพันธุ์มอลทีสค่ะ มีถิ่นกำเนิดดั้งเดิมอยู่แถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียน โดยชื่อพันธุ์ของสุนัขมีความเชื่อกันว่าสุนัขที่มาจากเกาะเล็กๆทางตอนใต้ของประเทศมอลตา นอกจากนั้นบางครั้งก็ถูกกล่าวว่ามาจากเกาะเอเดรียติกของประเทศโครเอเชีย หรือมาจากเขตชุมชนซิซิเลียในเมืองเมลิตา มอลทีสมีนิสัยขี้เล่น ตื่นตัว แล้วก็ที่สำคัญชอบอ้อนเจ้าของเป็นที่สุด และด้วยใบหน้าที่สุดแสนจะน่ารักทำให้ใจอ่อนไปตามๆกันค่ะ แม้จะเป็นน้องหมาที่เรียบร้อย แต่ก็เห่าเก่ง แล้วก็อาจจะเข้ากับเด็กๆได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ถัดมาค่ะเป็นพันธุ์ที่คุ้นเคยเลยก็คือพันธุ์คอกี้ค่ะ คอกี้มีชื่อเต็มว่า Pembroke Welsh Corgi นะคะ มีถิ่นกำเนิดในแคว้นเวลส์ประเทศอังกฤษค่ะ เป็นสายพันธุ์เก่าแก่เมื่อ 3,000 ปีก่อน ในช่วงศตวรรษที่ 12 เริ่มด้วยตอนแรกเรียกสุนัขพันธุ์นี้ว่าเวลเคอร์ กระทั่งถึงศตวรรษที่ 19 จึงเปลี่ยนมาเรียกเป็นเวลคอกี้ค่ะ จนถึงปัจจุบันเลยนะคะ นิยมเลี้ยงกันในประเทศอังกฤษ แล้วก็ประเทศญี่ปุ่น แล้วก็ในประเทศอังกฤษ คอกี้เป็นสุนัขที่ได้รับฉายาว่าเป็นสุนัขประจำราชวงศ์ค่ะ ด้วยเจ้าคอกี้ภายนอกอาจจะดูทะเลนแล้วก็ตลก แต่จริงๆแล้วเป็นสุนัขที่ใจดีเป็นมิตรขี้เล่นเข้ากับคนอื่นๆได้ง่ายมาก แล้วก็มีความสุภาพอ่อนโยน มีความกล้าหาญแต่ก็ไม่ก้าวร้าวนะคะ และที่สำคัญคือติดเจ้าของสุดๆไปเลยค่ะ สิ่งสำคัญก็คือต้องพาเจ้าตัวไปออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเหมือนกับทุกๆตัวเลยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆกับน้องหมาตัวจิ๋ว
ซึ่งแต่ละสายพันธุ์ใช่ไหมคะก็มีที่มาจากหลากหลายประเทศค่ะ ซึ่งบ้านเราก็มีให้เห็นกันหลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะ บางสายพันธุ์มาจากราชวงศ์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
นะคะ แล้วก็ ถ้าน้องๆชอบสายพันธุ์ไหนสามารถคอมเมนต์บอกพี่ๆได้เลยนะคะ และนอกจากนี้ค่ะ สัปดาห์หน้าเราก็ยังมี แนะนำสายพันธุ์น้องหมาเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเป็น part ที่2แล้วก็เป็นขนาด
เป็นขนาดกลางครับ
มาแนะนำให้น้องๆได้รับชมกันอีกนะคะ อย่าลืมติดตามด้วยนะคะในเวลา
16 นาฬิกาทางเพจ The All Youth ครับ
สัปดาห์หน้านะคะ แล้วก็วันนี้ความสนุกยังไม่ได้หมดเพียงเท่านี้ใช่ไหมคะ เพราะว่า
เรายังมีรายการถัดไป
เป็นรายการแพรวาพาซิ่งในช่วงเวลา
18 นาฬิกาครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีรายการต่อไปอีกในเวลา 20 นาฬิกาเป็นรายการของพี่นานานะคะ ชื่อว่าอะไรเอ่ย
ต้นไม้สุดที่รักครับ
อย่าลืมไปรับชมกันนะคะ สำหรับวันนี้รายการสัตว์เลี้ยงแสนน่ารักขอลาไปก่อนค่ะ
สัตว์เลี้ยง